เภสัชคะเภสัชมียาคุมตัวไหนที่ใช้ระยะยาวได้บ้าง และจะเพิ่มความเสี่ยงมะเร็งเต้านม ลิ่มเลือดอุดตัน แล้วก็อ้วนอีกนะ
มีสิ จำชื่อไว้ อี สี่ บวก ดอสไพริโนน เป็นยาคุมสูตรที่ใกล้เคียงธรรมชาติและปลอดภัย งงละสิ มา เดี๋ยวเล่าให้ฟัง ยาคุมในปัจจุบันเป็นชนิดฮอร์โมนรวม ระหว่าง estrogen กับโปรเจสติน เพื่อทำงานให้เหมือนกับร่างกายฤทธิ์คุมกำเนิดหลักๆ มาจากโปรเจสติน ส่วน estrogen นั้นเป็นตัวช่วยอีกทางนึง แต่จะเน้นให้ประจำเดือนมาปกติ แต่ที่กำลังกังวลอยู่อะมาจาก estrogen ก็เลยต้องมีการปรับกันหน่อย อี สี่ หรือเอสเททอลเป็นฮอร์โมน estrogen นี่แหละ แต่มาในรูปแบบที่ปลอดภัยมากขึ้น เพราะออกฤทธิ์เฉพาะที่ไม่ยุ่งกับตับ ไม่ตีกับยาตัวอื่น ไม่ยุ่งกับเต้านมด้วยนะ เพราะฉะนั้นก็จะไม่เพิ่มความเสี่ยงการเป็นมะเร็ง กินระยะยาวได้ ซึ่งจะต่างจาก estrogen สังเคราะห์อย่างเอทินิลเอสตราไดออลถ้ากินระยะยาวมีรายงานว่าอาจเพิ่มความเสี่ยงการเป็นมะเร็งหรือภาวะลิ่มเลือดอุดตันได้ ส่วนดอสไพริโนนคือฮอร์โมนโปรเจสตินตัวที่ถูกพัฒนาขึ้นมาเพื่อลดฮอร์โมนเพศชายลง ก็จะช่วยทั้งเรื่องสิว ไม่บวมน้ำ และพอจับคู่กับเอสเททอลหรือ อี สี่ แล้วจะช่วยลดความเสี่ยงการเกิดลิ่มเลือดอุดตันได้ด้วยนะ ยาคุมสูตร อี สี่ บวกดอสไพริโนนปัจจุบันมีวางขายแล้วนะ แต่อย่าลืมปรึกษาแพทย์หรือเภสัชกรก่อนซื้อยากินเองนะ